ไหนใครหิวกันบ้างค่ะวันนี้เราพาไปหาอะไรกินกันที่ Central Park นั่นเองค่ะเลยเป็นห้างใหม่ที่ฮอตฮิตสุดถึงก็พุ่งตรงไปที่ชั้น5หาอะไรทานกันซะหน่อยแบบนี้ขอจัดด้วยซูชิ Maguro Kappou นั่นเองค่ะตอนนี้
อย่าง
Maguro Group เปิดตัว Gift More ระบบสมาชิกแบบ Unify ครั้งสมาชิกแบบรวมรองรับทุกแบรนด์ในพร้อมสิทธิพิเศษมากจะเป็นเมนูพิเศษเมนูวันเกิดเขาก็มีได้ห้องส่วนตัวหรือสะสมแต้มรับสิทธิพิเศษเขาก็มีครบจบคันฟรีไม่มีขั้นต่ำสมัครแค่ครั้งเดียวใช้สิทธิ์ได้ทุกแบรนด์ในเครือเลยค่ะตั้งใจมากิน
บอก อยาก
Maguro Kappou เลยบรรยากาศเขา feel ได้สุดๆมาให้เราดูเชฟปั้นแล่กันสดๆแบบนี้เลยค่ะเมนูที่ทำสั่งมาทั้งหมดในวันนี้จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเลยหนูแรกที่ทำสั่งมาเป็นแซลมอนเมนไตคาซาโลแบบนี้เลยค่ะแซลมอนชิ้นหนาลนไฟจนชุ่มฉ่ำละลายด้วยซอสเมนไตไข่แดงดิบให้
ก็คือ ค่ะ ค่ะ
dip คู่กับแป้งเทมด้วยขิงที่เขาให้บอกเลยลงตัวสุดๆก็ยังสั่งเอโดะมากาเสะซูชิ10
เยี่ยม
ชิ้นแบบนี้นี่ทำได้ราคาพิเศษเหลือเพียง 515 บาทเท่านั้นจัดมาจุกๆพร้อมโปรสมาชิกสุดฟินนี่อัดแน่นไปด้วยโอโทโร่ชูโทโร่อากามิแซลมอนซูชิอิคุระซูชิบอกเลยสุดๆ และตามก็ยังสั่งฟัวกราดองที่ฟัวกราหอมนุ่มละลายในปากสุดสั่งแซลมอนซาซิมิมาบอกเลยชิ้นหนามากเสร็จสะสมแต้มเสร็จนะคะก็ไปเดินเล่นเดินกินของกินเยอะมากตามก็แวะซุปเปอร์ซื้อผักซื้อนู่นนี่นั่นกลับบ้านต้องหามื้อเย็นกินวันนี้ขอจัดชาบูเจ้าโปรดในดวงใจอย่างฮิโตริชาบูโปรดของใครกันบ้างค่ะนี่ก็คือเมนูที่ทำสั่งทั้งหมดในวันนี้จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเลยค่ะเป็นเซตมานะคะก็จะมีข้าวแล้วก็เครื่องเคียงมาให้แบบนี้เลยจัดมาเป็นอาคิตะ A5 มาเป็นเนื้อวากิวคาตะโรสึ A5 แบบนี้เลยค่ะ คู่กับไข่แดงดิบบอกเลยฟินสุดสายหมูนะคะ บอกเลยมีสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกในเดือนเกิดรับฟรีไอบริเกอร์พอก็ยังจัดน้อง lobster มาตัวใหญ่หวานฉ่ำเนื้อเด้งแบบนี้เลยค่ะไปทานชอบสั่งเป็น1ชาบู1สุกี้ยาจุ่มกับไข่ดิบบอกเลยฟินสุดๆเอาจบตบด้วยของหวานแบบนี้เลยทานเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินผ่านร้าน Kiwamiya บอกเลยร้านนี้ก็สามารถสะสมคะแนนขับได้นะพิเศษเพียบใครยังไม่มีไปสมัครด่วน
ที่